กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดชูผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องตาสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องตาจะพาทุกคนมาเฮ็ดหวานมักแตงนะทุกคน หวานมักแตงไฮ่เนาะเดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเฮ็ดจังใดใส่อีหยังแน่เนาะนั้นเฮาไปเบิ่งกันเลยทุกคนมื้อนี้เฮาก็มากันอีแม่สองคนนะทุกคน อันนี้ก็คืออีแม่ของน้องตาเองเนาะแล้วกำลังผ่ามะพร้าวใส่กะทิแตงเนาะนี่เลย
มาเด้อสบายดีเด้อทุกคนเอ้ย มาเบิ่งเด้อ
<laughs> อันนี้เนาะมะแตงไฮ่มะแตงไฮ่นะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดกะทิกินเนาะ
เสียงเสียงหอยแตงน้ำ
เอาปาดก่อนเอา
มานี่มา
เอานี่ก็แตงอีกโอ้หลายหน่วยดิ
เอาหยุดไปแล้วค่ะ
ตอนนี้อีแม่เฮาก็กำลังจะเอามะแตงไปล้างนะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิฝานน้อยๆเนาะเอาไปเท่าละน้อย
แต่ก็นี่จะไปทำน้ำค่ะ
น้อยก็น้อยกระดักกระโดดหอมไปเลยนะทุกคนหอมคักขนาดเลยเนาะเอาทางหน้ามันออกก่อนเนาะกล้องก็สีมัวๆเนี่ยทุกคนเลย เพราะว่ามันอันนั้นกับไฟเนาะตอกไฟที่แม่สิขูดมะพร้าวมันเนี่ย
น้ำมะพร้าวชิ้น
หวานบ่วิหวานเอาเนี่ย
กิน
กินไหมไหมเอาแต่
กินมาไว้นี่กินกินเลยโอ้ยน้ำมะพร้าวบางทีน้ำคัดเลย
เอามา แซ่บไปกินน้ำมะพร้าวนะทุกคน โอ้กินน้ำมะพร้าวก็ใหญ่เนาะ <laughs> มันจึงอิ่มไวเนาะ แซ่บได้ไหมกินปะ
อืม
กินน้ำมะพร้าวไข่แบบนั้นเลย เราเอาเพื่อนไม่ขูดมะพร้าวจังเลย
บง
เอาบุ้งขูดนะ
นะ มันบดชื่อกะทิอ่ะ เดี๋ยวกะทิสิ
ใส่กะทิเอามะพร้าวนี่ค่ะ
ไปก่อน
เนี่ยพี่ละ มะพร้าวอ่อนนี่แห้งแซ่บละ ขูดอันนั้นละกันเอาเชื่อทางนั้นเลย
เดี๋ยวตรงขี้กันนะ
เชื่อทางขี้ แล้วก็ที่รวยหน้า สุดยอด แซ่บอร่อย หมดจด
ไอ้เบ๊ะละหน่วยใหญ่อีก
เบะชื่อ
เอ้ยมันมีสองนู่นสองตรงนี้
หอมหอมทุกคนเลย มักแต่งจากธรรมชาติเนาะแต่งให้ พระเจ้าปลูกปลูกอยู่ในไฮ่นะ
ปลูกให้เขา
ให้เข้าพระเจ้า
ให้เขาเขาปลูกแตงใส่
ก็ได้หลายนะนี่
เออ นี่ ได้เป็นหลายเม็ดด้วยเนาะ
ปลูกเอ้าเฮ้ย
ปลูกมันเป็นทางนี้ให้เขาคือแต่เก้าได้กินเลย อันนี้คูดชิเลยตัวโทยนะ
<laughs> ครูเจอจีเลยเจอด้วยเนาะ <laughs> ตัวเองว้าวแล้วค่ะ ตัวเองว้าวแล้วก็ตัวเองอันนั้นตัวเองตอบ เออ แบบอร่อย
เออเอา เอาไป
มันจังอร่อย เอาละเนาะ
อ้าวไม่เหยหน่อยมันจะไปปลูกให้อีได้
อีกนาย
มันเอ็ดให้ปีหน้าผัดจะปลูกได้
กินแตงต้องกินให้เป็นนะทุกคน
เออเอาในมันไปปลูก
อีแม่ว่า กินแล้วต้องเอาในมันไปพร้อม
ปีหน้ากับปลูกให้เชื่อ
ปีหน้ากะทางให้แล้วก็ปลูกใช้ให้อีก จังบ่ได้ซื้อเขา วิธีขูดมะพร้าวของไอ้แม่ก็เอากระบงนะทุกคน เอาซ่อนตักแกงเนาะ เพราะว่าบ่มีมีเล็กขูด
อืม
บ่มีเล็กขูดเนาะ อยู่บ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละ
เป็นบ้านนอกเนาะเป็นอะไรเอ็ดแหละ บ้านนอกแต่งกินเบิ่งเด้อ เป็นแต่แซ่บบ่รู้เป็นแต่แซ่บ
มันสิคืออยู่ในเมืองบอก
เออมันบอกบ่คือปานใดแล้วในเมือง สาวหน้าขาวนี่หน้า อาชีพบ้านนอกบ้านนอก ไม่แต่เอาใจสีขาวบ้านเมือง ชีพบ้านนอกบ้านนอก เสียงน้อยนี่แต่งก่อยให้เบิ่งอีกนี่
มีก่อยนำทุกคน บ้านน้องตามีก่อยหลายเนาะ บ่อึด
ก่อยตะเก้าตะพ่อตะแม่นั่นกินต่างข้าวได้ เพิ่นพากินต่างข้าวได้บ่มีข้าวทุกอย่างเด้ เลี้ยงลูกเชื่อหูก่อยได้ จากน้อยนี่ยังเบิ่งเด้อ แต่งชูกิน แต่งให้เบิ่ง แล้วหายแล้วหน้าจะก้อนเอ็ด
ตอนนี้ยังเฮ็ดง่ายอยู่
เออตอนนี้เฮ็ดหน้าเฮ็ดไม่ได้เฮ็ดก่อย ตอนตอนลูกยังน้อยเนี่ยโอ้ยทุกเนี่ย หากอยกินต่างเข้า อาชีพบ้านนอกบ้านนอกเหลือเกิน ทุกอย่างใช้ได้เลี้ยงลูกนี่ บ่มีข้าว
บ่คือสมัยนี้ได้เนาะ
โอ้สมัยนี้โอ้ยคน เสื้อผ้าหน้าแพรกับบ่อึดนุ่ง ใส่ไหมวางหันโอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพรกับบ่มี ทุกอย่าง เอาดงหาป่าหาเชื้อนุ่งก็มีมียุ่งครบเชล สมัยตะกี้
บ่มีอันเชื่อ
เออ
เชื่อสิใช้ก็บ่มีทุกคน
เออเชื่อสิใช่กับบ่มีได้ คนสมัยนี้โอ้ยไปทั้งเลยกับไปน้ำรถน้ำเลย ใจแม่สมัยแม่เลี้ยงลูกของหันเนี่ยโอ้ย ไปสิบ่เห็นความสุขสำนี้แล้วเนาะมันเนาะเอ้ย
บ่มีเขารถขี่บ่
โอ้ยบ่เห็นจะเคยรถ
รถอีแตนไถนาก็บ่มี
เออ
เอาควายไถ
ควายไถหน้าแหละ ควายก็ควายก็มีมีเลี้ยงลูก ขุดหน้า ขุดเอาหน้าเดินเก้าเดินสิ
หน้าก็หน้าเอาเสียมขุดอ่ะ
เออแต่สมัยตะกี้ เลี้ยงลูก
ไปขุดหน้านะทุกคน
เออ อาเชม
บ่มีควาย
เออเห็นจกคิดบัน
เอามาจกขุด อีแม่วะ
อาเชมจกคุดบันเมืองเพิ่นได้งูได้ควายกระไถหุ้ยให้หุ้ยให้ อีแม่เลยทุกระบบมีควาย เอาเลย บ้านเมืองเพิ่นแล้วเรายังคุดอยู่บ้านเมืองเพิ่นไปหาคุดอึ่งแช่แช่ตัวยังอยู่คุดคุดหน้า
อืม
เขาไปคุดอึ่งเต็มบุงเต็มตามาเจ้าก็เบิ่งปะเขาอยู่แล้ว ผมบ่มีควายไถหน้าเนาะตะเก่า เพิ่นผู้ได้งูได้ควายเพิ่นก็แล้วแหละไถนา สมัยตะกี้ คันว่าจะเห็นหน้าเงินนั่นคำนี้ไปถ้ามงจะขึ้นก็มีเห็นหน้าเงิน คือก็ไปห้ามไอ้พุทธะประเทศแล้วก็ ไปขอ อยู่แถวชุยพูดเลย
เอาสีเซตเอาสีเซตไปแลกเกลือนั่นละวะ
เออข้าวตะกี้ยาง
ย่างไป
นอนเออนอนทางสามคืนผู้ไปฮะ
จามขึ้นยังฮอด
เออ ตะกี้ตะเก้า สมัยนี้โอ้ย ไปแน่ ผู้ใดเล่นลูกกับบ่ทุกข์บ่ยาก เงินร้อยเงินสตางค์ก็ไปขายชีเชตกะขายช่อยขายคุและว่างั้น จานคุท่าขี้ชี หักไปขายดิ
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ จะอานา ละลายน้ำตาลก่อนนะ เคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลใส่ หวานเนาะ ใส่น้ำหวานหมากแตงไฮ่ น้ำตาลนี่เราจะบ่ต้มนะแต่ว่าเราจะ เคี่ยวใส่น้ำร้อนเนาะ เอาน้ำร้อนใส่ นี่เลยทุกคน ตอนนี้เราก็เคี่ยวน้ำตาลนะทุกคนเคี่ยวน้ำตาลใส่อันนี้ก่อน เราจะบ่ได้ต้มเนาะ เพราะว่าเราใส่น้ำร้อนแล้วก็มาเคี่ยวใส่อันนี้ มันก็ละเอียดคือกันเนาะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวน้ำตาลแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันเราไปเบิ่งว่า น้องกับ อีแม่เรา อานา ปาดมักแต่งแล้วแล้วบ่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย แล้วบ่แม่
ยัง
แล้ว ยังบ่แล้วนะทุกคน สามคนเฮ็ดมานี่ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวอ่อน นี่มะแตงเขาก็ฝานไว้แล้วแล้วเนาะ มันจะรอท่าใส่กะทินะทุกคน มามีไหมมัน
อ่ะ อ่ะ
เห็ดหลายนะทุกคน เป็นสีเต็มกระซาม เต็มกะละมัง บ้านก็เอิ้นว่ากระซามเนาะ
มันก็เอิ้นกะละมัง
กะละมัง
น้ำก้อนกับหมูพายกับ ไหลตกตั้มเดียวน้อย
อืม
เรียบร้อย
โอ้ย นี่เลยทุกคนเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เทน้ำตาลลงไปเลยเนาะ น้ำตาลที่เราเคี่ยวมาได้ เทลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทกะทิลงไปนะทุกคน
ลงจากหันเธอได้เนาะ
กะทิราดหน้าเนาะ มะพร้าวอ่อน มันจะขี้นะ ขี้นะ ขี้กระโปงกับอีแม่พูดอ่ะ
เห็นปะ
ไว้เนาะ ตอนนี้กะทิของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน นั้นเฮาไปกินกันเลยเนาะ มาเด้อทุกคน ตอนนี้แล้วแล้วเนาะ อีแม่ของเฮาก็กินไปก่อนแล้ว แต่ว่า อีแม่เราใส่กระโปะมะพร้าวเนาะ <laughs> เราไปใส่ถ้วย เรากินแบบง่ายๆ เต็มชามเลยทุกคน มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
แซ่บตาย
อืม แซ่บ หวานหอมทุกคน อืม แซ่บครับ ใส่มะพร้าวอ่อนน้ำเนาะ พอดีเคี่ยวกรุบกรุบเลย
อืมแซ่บเนาะ แต่ก้าวตะกี้มันก็อืมแต่ก้าวตะกี้มันเคยได้กินได้แบบนี้
แซ่บ
มีแต่บ่มเปื่อยๆแล้วก็ พาลัดแล้วก็กินเลย อืมได้มากินอันนี้แซ่บดีได้
มีเชื่อกะทิป่ะ
อืม มีไม่เชื่อเผื่อตะเก้า ผ่านแล้วไม่กินรส
เอาว่ากะกะทิกับบ่มีให้ใช้ตะกี้เนาะ
อืม
ตะกี้มันบ่มีกะทิให้ใช้ เวลาอัน มันชุกเนาะมันชุกแล้วเขาก็ อ่า เอาเอามา เอามาจากเครือสดๆแล้วเขาก็เอามาบ่มไว้เนาะ บ่มไว้จากสองสามมื้อเวลามันชุก มันชุกแล้วเขาก็ แบบคือแบบว่าปอกกินเลยสินะคันสิเฮ็ดแบบซี่มันมันบ่มีเนาะมันบ่มีกะทิ
อืม
ตะกี้หั้นนะ
มันไม่มีตะเก้า มันไม่มีน้ำตาลมันมีเห็นกะทิ คันว่าไอ้กระต้มกระเต็กอะอาชัยตอกโป้ยตะเก้า และโกยเชื่อเข้า
บ่มีน้ำตาลหรอวะ
อืม
เวลาเฮ็ดข้าวต้มมัด หรือว่าขนมใช่ไหม ต้องใช้แต่มะกล้วยน้ำอย่างเดียวเนาะ บ่มีน้ำตาล
อันนี้นะโอ้เดี๋ยวกินแซ่บคุณโน่แล้วนี่ แล้วกินแตงก็ได้กินชื่อของแซ่บ
หายบ่
พออืม อืม
ยกคนละถ้วย
อืมแซ่บได้ อืม อืมแซ่บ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 
ตอนนี้ก็หมดแล้วเนาะทุกคน เฮาก็กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคน บ๊ายบาย ขอขอบใจ